คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐได้เชิญร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รวมถึงนายวรภัคธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเข้าชี้แจงประเด็นที่ถูกกล่าวหาถึงความสัมพันธ์กับนายเบนสมิธรวมทั้งเจ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ปฏิเสธให้ข้อมูลเช่นเดียวกันครับ ระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดสุดท้ายนายรังสิมันต์โรมได้เสนอญัตติด่วนด้วยวาจาถึงแนวทางการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางไซเบอร์การค้ามนุษย์และการฟอกเงินเพื่อส่งให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพิจารณาเพื่อแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนในวาระแห่งชาตินี้ครับ นายชุติพงศ์พิภพพินโยสสระยองพรรคประชาชนก็อภิปรายว่า แม้รัฐบาลจะมีการตั้งบอร์ดขึ้นมาปราบสแกมเมอร์แต่กลับมีการตั้งบุคคลซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าเกี่ยวโยงกับกลุ่มสแกมเมอร์มาเป็นผู้ปราบปราม สวนทางกับการประกาศในเวทีนานาชาติว่าไทยจริงจังในการแก้ไขปัญหาจึงมีการเสนอให้ปลดบุคคลดังกล่าวออกจากตำแหน่งครับ
ปลดคุณธรรมนัสก่อนเลยครับ ผมเสนอปลดคุณธรรมนัสก่อนเลยเอาคนที่จะปกป้องคนที่ถูกกล่าวหาเป็นสแกมเมอร์ออกจากตำแหน่งที่จำเป็นก่อน ปลดรองนายกสักคนก็ไม่เป็นไรหรอกครับเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่แล้ว เก็บไว้เป็นสายล่อฟ้าทำไม ในพรรคก็ไม่มาโหวตกฎหมายให้เท่าไหร่อ่ะ นี่คือข้อเสนอแรกของผมครับว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังจะเอาจริงเนี่ย เริ่มจากการปลดคุณธรรมนัสออกไปก่อน และข้อเสนอถัดมาครับ ท่านต้องทำงานกับโลกใบนี้แบบที่รัฐสภาทำในการไปเวที ไอ พี ยู แล้วก็มีการเสนอให้โลกทั้งใบมาร่วมกันในการปราบสแกมเมอร์เป็นวาระของโลก
ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมได้พูดถึงกรณีการเปิดชื่อนายชนนพัฒน์นาคสุวรรณหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ว่าเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองแล้วนะครับก็ทราบว่าเป็นคดีเก่าที่เคยผ่านกระบวนการยุติธรรมแต่เป็นความผิดในคดีการพนันออนไลน์ไม่ใช่สแกมเมอร์ครับพร้อมกับแนะนำว่าให้แยกแยะระหว่างสแกมเมอร์ค้ามนุษย์พนันออนไลน์เป็นความผิดคนละประเภท ซึ่งกรณีของนายชนนพัฒน์ผ่านกระบวนการยุติธรรมแล้วตรวจสอบคุณสมบัติก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่การเป็นนักการเมืองต่างก็มีอดีตและการถูกโจมตีอาจจะเป็นเพราะว่าโตเร็วซึ่งพรรคกล้าธรรมก็กำลังเติบโตครับ
ในฐานะที่เรานะครับเป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับซึ่งผมวันนี้ก็จะคุยกับท่านท่านพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อปต่อไปนี้เรามีทีมกฎหมายอยู่แล้วนะครับเราจะต้องตรวจสอบนะครับผู้ที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ที่จะลงการเลือกตั้งนะครับต้องตรวจสอบนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำเพราะว่าภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันนักการเมืองบางคน ไม่ใช่บางคนนะส่วนใหญ่เราก็มีอดีตทั้งหมดนักการเมืองทุกคนมีอดีตหมดครับใครจะมีอดีตแบบไหน ผมเชื่อว่าไม่ว่าพรรคไหนก็ตามทุกคนมีอดีต ถ้าเราไปเจาะจงโจมตีนะครับแฉในเรื่องอดีตของเขามันก็ไม่มีความเป็นธรรมเพราะเขาผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้ว
แน่นอนร้อยเอกธรรมนัสบอกว่านักการเมืองทุกคนมีอดีตหมดแต่ว่าเมื่อได้รับการตรวจสอบและเข้ามาทำหน้าที่อันนี้ก็ต้องสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้แต่บุคคลที่ถูกพาดพิงถึงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสสชื่อย่อชอช้างแล้วถูกระบุว่าเป็นสสภาคใต้มีตำแหน่งสูงภายในพรรคกล้าธรรมคือคนนี้ค่ะอย่างที่คุณป้างบอกไปค่ะคุณชนพัฒน์นาคสั้วเนี่ยนะคะก็เลยต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแต่ว่าเขาทำเป็นคลิปนะคะบันทึกมาโพสต์ใน Facebook ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ค่ะแต่ว่ายอมรับว่าอดีตเคยถูกกล่าวหาในคดีเว็บพนันออนไลน์แต่ว่าที่ผ่านมาก็ผ่านการตรวจสอบจากกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแล้วค่ะ
ว่าผมยืนยันนะว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับสแกมเมอร์ นะครับ พยานหลักฐานนี้นะครับมันก็เป็นเส้นทางการเงินที่โอนไปโอนมาเนี่ยแล้วก็การโอนเนี่ยมันไม่ใช่ผมเป็นผู้รับผลประโยชน์มันเป็นการโอนไปโอนมาผมก็ได้ชี้แจงไปใน หน่วยงานต่างๆที่ในเวลานั้นที่พ่อหนุ่มหน้ามนตรวจสอบผม ผมก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้โกรธไม่แค้นแต่ผมมองมันเป็นเหมือนกับพ่อหนุ่มหน้ามนแกหิวแสง
ตอนนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นนะคะแต่ว่ารอเรื่องของการตรวจสอบเพราะว่ามีหนึ่งคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะเขานำหลักฐานเส้นเงินที่อ้างว่าเป็นเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับ นายชนพัฒน์กับผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะซึ่งทางตัวของทนายอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าได้นำเรื่องดังกล่าวแผนผังดังกล่าวเนี่ยมายื่นให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ตรวจสอบและติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปร้องทุกข์กล่าวโทษกรณีที่สั่งไม่ฟ้องนายชนวัฒน์ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการพนันและการฟอกเงินคือเคยมีการยื่นไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เห็นว่าไม่มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้ก็เลยมายื่นอีกครั้งแล้วก็ตั้งคำถามว่าตอนนี้บุคคลดังกล่าวเหมาะสมแล้วหรือไม่กับการที่ทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร